ผมจะทำการย้ายรถเกี่ยวสองคันนะครับผมมาทำการเกี่ยวข้าวนะครับ ข้างในนู้นนะครับผมนะครับ ก็มันทางค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เดี๋ยวจะเอาย้ายเข้าทางนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะย้ายเข้าทางนี้ไปได้เลย มาดูกันว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปย้ายมากันได้เลยครับผม อ่า ไปย้ายมาได้เลยครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมครับนะ ก็ไอไอตรงเนี้ยผมคิดว่าเข้าได้อยู่นะแต่ว่าไอตรงเนี้ยมันจะเข้าได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เนี่ยไอรั้วเนี่ย แม่ถ้าเอารั้วออกได้นี่จะดีมากเลยนะ อ๋อเอ้าทำไมผมทะลุได้วะ <laughs> ทำไมผมทะลุได้นะครับเนี่ย เออเออถ้าผมเดินทะลุได้แสดงว่ารถก็เดินทะลุได้แต่ตรงนี้มันทะลุไม่ได้ดิคุณผู้ชมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เออไอ้ตรงเนี้ยมันทะลุไม่ได้นะมันชน เฮ้ยถ้าเราออกได้มันจะดีมากเลยนะ โอ้แล้วถ้าสมมติเราเข้ามาบ้านหลังนี้โอ้โหบ้านหลังนี้ก็กำแพงก็ไม่ได้ว่ะ โอ้โหให้ตายได้ให้ตายเด้ออันนี้ทำไมมันมันเท่ากันแหละนะครับผมไอ้ประตูรั้วไม้เนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ มันเถากันเลยเอ้ยเท่ากันเลยอันนี้เขามีหัวลากเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยพี่ดีแล้วพี่มีหัวลากอ่ะดีแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเตรียมรถกันได้เลยนะครับผมวันนี้เราจะใช้เป็น หัวลากนะครับผมหัวลากอ่าเราจะใช้เป็นเจ้า อ่าฮีโน่นะครับผมแล้วใครเหยียบผมไปวะเมื่อกี้เนี่ย ใครมันเหยียบผมไปเมื่อกี้เนี่ยอ่าผมจะใช้เป็นเจ้า อ่าฮีโน่แล้วก็ตัวนี้นะครับผมอ่าอีสุนะครับผมอ่าอีสุ แล้วก็ฮีโน่อีกคันนึงนะครับผมฮีโน่ก็จะใช้เป็น อ่าคันคันนี้อ่าแล้วก็ ก็สองคันนะครับรถเทรลเลอร์สองคันรถเกี่ยวอีกสองคัน รถเกี่ยวผมจะใช้ช้างพัฒนานะครับผมอุ้ยไม่ใช่เจ้าช้างไวไฟพัฒนาสมบูรณ์เอ้ยไม่ใช่ นะผมผมจะใช้เจ้าช้างนะครับผม แล้วก็อีกคันนึงก็จะเป็นสมบูรณ์ นะครับผม สมบูรณ์พัฒนานะครับผมอ่า นี่สมบูรณ์ป่ามันจะสีเขียวนะถ้าถ้าอันซิ่งซิ่งอ่ะอ้าว แล้วก็ช้างนะครับผม ช้างป่ามันจะแยกกันนะครับผม อันไหนวะสุดท้ายเหรอ อันไหนวะเนี่ย โอ้โหมันอันไหนครับเนี่ย โอ้โห เอาได้หน่อยมันต้องมันคนเยอะอย่าชนผมดิพี่ โอ้โห ล่อผมจากเดียวเลยเนี่ยมาโถ เจ้าของนาอยู่ไหนเจ้าของนาเนี่ยโอ้โห เจ้าของนาบัดโถ อีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเอารถไปเตรียมข้างนอกก่อนแล้วกันนะวันนี้ครับแม่วันนี้ครับแม่ ว่า วันนี้นะครับผมนี่ เออเปิดเพลงก่อนโอ้ย เด้คันนี้มีเสียงเพลงปะเนี่ย คันนี้ไม่มีเพลงว่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นหางเดียวกันเลยใช่ปะไม่ไม่คนละอย่างเลยว่ะ เลดนะครับผมหางนี่ดูเหมือนจะเป็นเลดเลยนะเนี่ย จะจริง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 เยอะเยอะ มาเลยครับมาเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงนี้นะครับผมเรารู้ว่าเราจะขึ้นตรงนี้ดีกว่า ผมว่าขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ ขึ้นได้ปะ ได้ทำไมจะขึ้นไม่ได้เอาใส่เป็นตรงนี้เลย เจอเฮ เฮ้ เจอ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  อ๋อขึ้นได้แต่มันจะขึ้นไม่ได้เนาะเดี๋ยวคันนี้ถอยก่อนเดี๋ยวให้คันนั้นขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผม อ๋อเดี๋ยวให้คันนั้นขึ้นก่อน เออดี เออเจาะเจาะเจาะเอ๊ะเฮ้ เฮ้อ่าตั้งแต่ผมไปส่งเคลมมานี่รู้สึกว่าการ์ดจอเย็นขึ้นมากๆเลยนะครับโอ้โห เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีกันเลยเอาคันไหนขึ้นก่อนดีวะคันนี้ขึ้นก่อนแล้วกัน อ่าขออนุญาตเราเก็บร่มก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวสายไฟเขาขาดนะครับผม มันจะเป็นล่อต่อไฟเอาเฮ้ย เอา เอาแล้วปากช้างไปไหนอะ ฮะ อ๋อพื้นที่มันเต็มเหรอ พื้นที่มันเต็มก็เลยซื้อปากช้างไม่ได้ โอ้โหบัตโทเอ้ยมันใช่หรือเปล่าเลยลูกพี่ พื้นที่เต็มเฉยเลยว่าซื้อปากช้างไม่ได้ว่ะ เออเอ้แน่มันต้องมันต้องกันนะ จึ๊บ จึ๊บนะ เราจะเอาคันไหนออกหน้าเอาคันนั้นเหรอออกหน้า ได้นะคันนั้นออกหน้าก็ได้ หลบนะพี่พี่โฟกลิฟหลบนะพี่ หลบนะครับเดี๋ยวผมเอาร่มออกก่อนแล้วกันนะครับผม จึ๊บอ่าโอเค ล่มมาก่อนล่มมาก่อนเดี๋ยววันนี้ไปเกี่ยวข้าวนะครับผมทางอาจจะแคบนิดนึงนะครับผมในส่วนของวันเดย์นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของวันออนเดย์นะครับผมอาจจะแคบๆนิดนึงนะครับผม สมบูรณ์พัฒนานะครับผม เอาคันไหนออกหน้า เอาช้างออกหน้าดีกว่า ช้างออกหน้าช้างออกหน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ้าช้างไวไฟนะผม เลดทั้งคัน เฮ้เฮ้เลดทั้งคันนะผมเลดสามศูนย์สี่เลดบิลเลอร์ อ่าใบแท็กแปดสิบเซนรถรถสิบเอ็ดตัวแคเรียสองตัวนะครับผม เออค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเออ เออปากกว้างสามเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ปากกว้างสามเมตรเน่ถอยเลยถอยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่ดึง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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ปากกว้างสามเมตรนะครับผมบัดแด้ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม ความเร็วจัดจ้านนะครับผม เจ็ดเออเจ็ดอืมพี่เจ็ดเออเจ็ด พี่เจ็ดเออเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นก็ได้ เฮ้ย ไอ้เป็นสมบูรณ์นะผมจึ๊บ อ่า ฮัดเจ็ดเออเจ็ดนี่ฮัดเจ็ดเออเจ็ดเว้ย ฮัดเจ็ดเออเจ็ดเว้ยอ่าถอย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  เลดเงาวับนะผมสำหรับสมบูรณ์พัฒนานะครับผม โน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  เด้เลดทั้งคันนะผมโอ้โหดูดิ โอ้โหเลดเงาวับเลยว่ะแต่มันจะดูดดูดแสงหน่อยนะครับไม่รู้เป็นไร ผมอยากให้มันสะท้อนแสงอะ ปึ๊บแม่ ไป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  ตั้งขบวนแล้วผมตั้งขบวนเลยได้ตั้งขบวนเลยคุณผู้ชม ตั้งขบวนเลยได้เลยว้าว เฮ้ย เด้ตั้งขบวนครับผม เขาเรียกว่าการตั้งขบวนนะครับผม ไปไปไป เฮ้เฮ้เฮ้จบเจ๊เฮ้จงจ่ายจบเจ๊ เฮ้อ่าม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 า ตามมาพี่ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวโอ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ รุดกิ่งไม้ครับรุดกิ่งไม้ เจ้าเฮ้เอ๊บเจ้าเดี๋ยวรุดกิ่งไม้เลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วว้าวสองคันมันเลย แล้วเราจะย้ายไปยังไงให้มันครบสองคันวะไปพร้อมๆกันอะไปดิพี่เออจบดีโอ้โหมันสวยจัดเลยว่ะเฮ้ยโหดจัดครับผม โหดจัดประหลัดบอกครับผมเอ้ ขบวนแห่คาราวาน เจ้าช้างไวไฟและสมบูรณ์พัฒนานะครับผม สองค่ายนะครับสองคันสองค่ายนะครับผม โอ้โหมันสุดยอดว่ะ อ่าเรา เราคันไหนไปก่อนดีวะเอาคันนี้ไปก่อนก็ได้ไหม คันนี้มันมีเพลงไงโจะโจะ โจะโจะ ไปก่อนนะไปไปก่อนนะครับพี่บอกพวน ไม่เกี่ยวกันแล้วล่าสุดอะ ไม่เกี่ยวกันเลยพี่โอเคคันเอ่อแบบนี้มันชิดซ้ายนะครับผม ชิดซ้ายนะครับ จบเจออ่าโห ตุบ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 นี่ ไปครับผมนี่โอ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย โอเด้นนางสว่างงามแท้วะ เฮ้อ ใจให้เออ เฮ้อเจ้าเจ้า เออเออใจเย็นครับผมครับพี่ใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับเฮ้อ เฮ้เอ๊ะ นี่ อันนี้มันคือเพลงจากรถคันนี้เลยนะครับผม นี่มันต้องกดคนเด้อ ถึงยังถึงยังถึงหน้างานยัง เจาะจบเจาะ เด้ตรงไหนวะ ยังไม่ถึงเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไง ได้หรอได้หรอมันต้องกดคนเด้อ ดีมันต้องกดคนดี จอดจอดจอดตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้นะผม ไปเดี๋ยวเราไปเอารถคันนั้นดีกว่าพอแล้วปิดเพลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปิดเยอะมันจะดังกันไปนะครับผม อันนี้มันตรงอยู่มั้งเนี่ยตรงปะ โอ้ยไม่เคยตรงสักเท่าไหร่วะ ปึ๊บ ไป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  มาแล้วครับผมรถมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว นี่รถเกี่ยวมาแล้วครับโอ้โหขึ้นเนินโอ้โหอัดขึ้นเนินไปเลยอ่ะคุณผู้ชม อัดขึ้นเนินไปเลยครับผม นี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห ขอยันลงก่อนนะครับขอยันลงก่อนละกันนะครับ ขอยันส่งเลยเออขอยันลงเลยแล้วกันนะครับ โอ้เบรกเบรกเบรก โอ้โหย้ายมาประมาณยี่สิบกิโลนะครับผม ย้ายมาประมาณยี่สิบกิโลได้นะครับผมสองคันนี้ปิดไฟก่อนนะพี่ ได้เฮ้ยโอ้ยบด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 อะเสียงท่อเออ มันสุดยอดตะบัดเลยว่ะสุดยอดตะบัดเลยคุณผู้ชม อืม ย้ายมาสองคันแล้วเจ้าช้างกับสมบุญนะครับผม มาทางแคบๆเดี๋ยวผมจะลงลงทางแคบๆให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะไอ้ทางแคบๆที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวผมลงให้ดูเลยมาเดี๋ยวลงตอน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 นี้แหละนะครับผม ลงตอนนี้เลยสวัสดีครับลุงมาลงมาเดินอะไรตรงนี้น่ะลุงเอ้ยมันเข้าเฟรมผมได้เห็นไหมนะ เออใจเย็นดิลุง โอ้โหสุดจับประหลัดบอกว่ะ อาจจะแคปช้านิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เราเปิดรั้วก่อนนะคุณผู้ชมนะ อ่ะผมเปิดรั้วแล้วนะ ผมจะเอาช้างเดินเข้าไปก่อนนะครับผม ผมจะเอาช้างเดินเข้าไปก่อนนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมกาง กางร่มเลยนะ วินดีเซลมันอยู่ฝั่งนู้นนี่ว่ะ เดี๋ยวผมกางร่มเลยเนาะ เด้ อุ้ยจะขาดแล้วเปล่าเนี่ย เนี่ยกางอุ้มอัตโนมัตินะผมแต่แต่แต่รุ่นของปีนี้ยังยังไม่กางอัตโนมัตินะครับ แต่รุ่นรุ่นใหม่นี่ตู้แอร์ได้กางอัตโนมัติเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วโว้ โว้โว้ โว้ โว้โว้โว้ย้อนแสงจะมัดเลย ย้อนแสงจะมัดเลยโว้ถอยลงเลยถอยลงเลยเอ๊ะเดินหน้าลงเลย แวว โอเค สูงมากนะครับผม รถเกี่ยวเจ้าช้าง อ่ะเดี๋ยวไปเอาอันนี้ลงก่อนสมบูรณ์สมบูรณ์ สมบูรณ์ผมก็จะกางร่มเหมือนกันนะ ผมจะกางร่มแล้วก็กางอุ้มเลยนะครับแล้วก็เดินเข้าไป แล้วตู้กางร่มมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ามันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ อะไรของพี่แกวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวกางได้เดี๋ยวกางไม่ได้ ไม้ผมจะกางร่มเนี่ยมันเดินมันโดดขึ้นก็ไม่ได้เนี่ยมันจะดูดทำไมแล้วแล้วพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันติดเลย โอ้ อึ๊บอึ๊บอ่ะขึ้นฝั่งนี้ก็ได้อ่ะนี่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 ที่กางร่มอยู่เนี้ยจึ๊บอ่า กางร่มแล้วกางอุ้มเลยนะผมชึบ นี่นี่ นี่สมบูรณ์ครับผม อ่า เด้อสมบูรณ์พัฒนาผมเนี่ยผมอยากให้เลดมันเงาๆแบบเนี้ย เลดเงาวับนะผม อู้อะไรวะเดี๋ยวผมต้องปล่อยรถก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะปล่อยรถก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้มันวุ่นวายจัดเลยว่ะได้ได้สองคันนะผม เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเลี้ยวเข้าไป โอ้เวลาจะหมดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมปล่อยรถก่อนนะ ผมปล่อยรถก่อนผมปล่อยรถก่อน อ๋อไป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  ผมปล่อยรถไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้มาดักไว้ ผมจะเอาคันนี้มาดักไว้ อ่าไม่ให้รถเข้า ไอ้พวกนี่ ไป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  แล้วมันมันจะจอดทำไมวะเนี่ยโอ้ ไปดิ เออจะจอดทำไมเนี่ย เอาโอ้โห ปัดโถเอ้ยนี่เอามาสองคันเลยนะผม เอาช่างมันไม่เป็นไรคันนั้นมันจอดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าทางแคบๆให้ดู อืมมันต้องเข้าตรงๆว่ะคุณผู้ชม มันมันอันนี้มันเข้าไม่ตรงไง เราถอยถอยสมบูรณ์ไปก่อน เอ้ยถอยสมบูรณ์ไปอีกอ่า ไปก่อนก็ได้พี่ไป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 พี่ไปก่อนเลยไป ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเอาหยุดทำไมอ่ะถ้าหยุดถ้าหยุดผมก็ไปนะ ดูที่มันแคบขนาดนี้มันจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย อ่าเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเดี๋ยวดูดิเข้าได้เปล่าลุงลุงลุงดูให้ผมด้วยนะลุง ลุงหัวโล้นๆเห็นไหมเนี่ย <laughs> ดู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 ให้ผมด้วยมันเข้าได้ไหม โอ้โหเข้าไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมมา เข้าไม่ได้เลยครับผม อุ๊บโอ้โห อุ๊บอุ๊ยอุ้ย เดี๋ยวจะอุ๊ยโอ้ย เข้าไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันเข้าไม่ได้ว่ะ แคบเกินไปว่ะเอาไงดีวะเนี่ย มันแคบเกินอ่ะ ดูดิมันเข้าไม่ได้เนี่ยต้องถากถากเสาออกแล้วมั้งเนี่ย ต้องถากเสาอ่ะคุณผู้ชม เข้าไม่ได้ว่ะ ถ้าถ้าไม่มีเสาอ่ะอาจจะได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันมีเสาไงมันไม่ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้วิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยหาทางไปแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ